ท่านผู้ชมครับทนายวันชัยสอนสิริคุณวิทยเยนมุตตมระและผมเจิมศักดิ์ปิ่นทอง มาร่วมถอนพิษในรายการเช่นเคยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
อาจารย์
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์วันชัย ถ้าอาจารย์อยู่บนอพาร์ตเมนต์ ชั้นที่5เมียอยู่ด้วย
ครับ
ลูกอยู่ทั้งหมดเลยหลายคน เกิดไฟไหม้ ชั้น4ล้อมอาจารย์หมดควันเต็มไปหมดเลย อาจารย์คิดจะทำยังไงได้บ้าง
โอ้ โดดก็ต้องโดดนะอาจารย์
ชั้น5
ชั้นห้า ต้องเสี่ยงแล้วเพราะอยู่มันตายอ่ะ
แล้วจะโดดยังไงให้ไม่ตายมีไหม น่าคิดไหม
ผมยังนึกไม่ออกนะ
เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นในรัสเซีย พ่อ มีเมีย แม่และมีลูกหลายคน เกิดเหตุอย่างที่พูดเลย เขาแก้ปัญหาอย่างไร อาจารย์ดูภาพนี้ แต่แนะให้นิดเดียวเขาโยนพรม ที่ในบ้านลงมาข้างล่างก่อน อ๋อคุณวิริเยนสังเกตเห็นอะไร
อันนี้เขาโชคดีนะท่าน <coughs> ที่มีรัสเซียนมุง อยู่ข้างล่างก็เลย
อ่าอ่า
ช่วยกันทำหน้าที่คนละไม้คนละมือ
คือเขาโยนพรมลงมาก่อน ให้คนข้างล่างเนี่ยช่วยกันดึงพรม
โอ
เพราะต้อนนั้นเนี่ยวิ่งไปหาอะไรต่ออะไรไม่ได้แล้ว และเขาก็เอาภรรยา เอาลูก2 คน และคนที่มีอยู่ที่นั่นลงทั้งหมดแล้วตัวเขาเองโดดลงมาเป็นคนสุดท้าย ตัวเขาเองบาดเจ็บ แต่คนอื่นปลอดภัยหมด
โอ้
โอ้
อ๋อ
นับว่าเป็นคนที่ มี ไหวพริบที่จะใช้
ผมว่ารอบคอบรอบ
ใช้แก้ปัญหา
เออ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีใช่ไหมครับ
เป็นเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน
นี่เอาพรมที่ปูพื้นโยนลงไป
อ๋อ
โอ
แล้วก็คนข้างล่างก็
้
get idea นะอาจารย์ว่าต้องทำอะไรเพราะถ้าเกิด
เก็ตเก็ต อ่า
โยนมาแล้วให้ฉันทำอะไรก็ไม่รู้
เขาอาจจะตะโกนก็ได้นะเพราะมันห้าชั้น
แล้วก็ไม่ อ่า
มาแล้วโชคดี5 ชั้นด้วยนะครับ
คือถ้าสูงกว่านั้นก็ยาก
เขาเลยหนีตายได้
อืม
เอ๊ะแล้วอาจารย์จะหนีตายจะลาออกจากสปท.เมื่อไหร่เนี่ย
เอาไฟไหม้สปทเหรออาจารย์
ก็
ป้าไม่ได้ไฟไหม้
<laughs>
แต่ถ้าอยู่เนี่ยมันมีข้อจำกัดรัดตัว ทำอะไรดิ้นอะไรไม่ออก
คือกฎหมายกำหนดว่าอายุจะต้องสิ้นของสปทเนี่ยภายใน 120 วัน ก็คือรัฐธรรมนูญประกาศใช้แล้วมีกฎหมายแผนและขั้นตอนเนี่ยภายใน 120 วันเนี่ยสปทก็ถูกยุบไปโดยสภาแต่
ก็วันที่6สิงหาใช่ไหม
ครับ
ถ้านับจาก6เมษาไป120วันก็คือ6สิงหา
แต่ถ้าเกิดกฎหมายแผนและขั้นตอนประกาศใช้เร็วกว่านั้นก็ต้องไปเร็วกว่านั้น ถามว่าจะลาออกหรือเปล่า การลาออกเนี่ย ก็ให้มีคุณสมบัติไปสมัครสสได้ แต่ต้องลาออกภายใน 90 วัน
นับจาก
รัฐธรรมนูญประกาศใช้
ก็ห่างกันนิดเดียวเองนะอาจารย์
เดือน
90กับ120วัน
ก็ถ้าคนเขาเอาเซฟไว้เนี่ย
เขาลาออกกันแล้ว
เขาก็ลาออกไปอย่างน้อยสุดเขามีคุณสมบัติเผื่อพรรคของคุณวิทเยนมาเชิญ
อ๋อคือให้หลุดออกจากบ่วงซะก่อน ส่วนจะไปไหนทำอะไรหรือไม่ไปเนี่ยมันอยู่ที่เรา
หรือไม่ มันอยู่ที่เรา
ตรงสปทที่เป็นทั้งบ่วงเป็นทั้งไฟนะอาจารย์
เอาไว้เล่นตัวด้วยได้ไหมเนี่ยเวลาได้ เพราะถ้าอยู่ต่อเนี่ยมันเล่นตัวไม่ได้ อันนี้ก็น่าคิด
นี่ มีคนหารือแบบอาจารย์เจิมศักดิ์เนี่ย
ว่าเรื่อง
ว่าไง
ในสปทเหมือนกันไม่ได้เรื่องเล่นตัวแต่เขาบอกมีคุณสมบัติไว้
เล่นตัวเนี่ยเหรออาจารย์
ดีกว่าไม่มี
อืมคือมีทางเลือกในชีวิต
เอาไว้เรียกพรรคการเมืองจะได้ต่อรองได้ว่าเอาไหม
<laughs>